ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านทางช่องAHi Channel กรักเป็นประจำทุกวันเตเช้าหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> กลับมาเจอกันโอ้ยวานนี้ <laughs> เค แอล เอ็น ไม่ทำงานเลยเราจะทำยังไงดีวะโอ้ยไม่ได้เลยมันหายไปไหนใน เค แอล เอ็น เนี่ยเราก็เลยเอาวะ <laughs> ตามไปดูด้วยมันไปที่ไหนแน่โอ้ไปอยู่กับโจรเต็มเต็ม นะไปอยู่กับโจรเต็มเต็มเลย เค แอล เอ็น เราโอ้ตามไปถึงโจรบอกเอาคืนว่าโจรบอกคุยตามยันนี่เลยเหรอใช่เพราะว่าฉันไม่เห็นหกกับหนึ่งของฉันเนี่ยมันหายไปไหน เค แอล เอ็น ฉันน่ะหายไปไหนก็ตามไปที่โจรเลยโอ้โหรับเต็มเต็มที่โจรเลยโอ้ยขอบคุณคุณพี่โจร <laughs> ครับอ่าคือดวงดาวเขามีจิตวิญญาณนะเขาพยายามหนีเรานะ <laughs> หนีไปอยู่กับโจรไปอยู่กับใครไปอยู่กับโจรเลยเต็มเต็มเลยครับ เค แอล เอ็น อ้าวนี่คือช่องAHi Channel คือรักนะก็ อ่าก็เป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำราวิจัยสงครามสู่จรงโชคเป็นจรงคธาตุมาพูดคุยกับคนฟังเป็นประจำมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นมันจะเห็นความสำเร็จแล้วก็ส่องดาวให้เห็นเป็นเศรษฐีกันเลยตามนี้นะครับช่องผมก็เป็นช่องเป็นอ่าช่องที่แนะนำท่านให้หาเงินจากดวงดาวเป็นแนวทางหาเงินจากดวงดาวครับเป็นอ่าช่องที่ผมมาแนะแนวท่านแนะนำท่านในการหาเงินจากดวงดาวแล้วก็หาเงินจากดวงดาวได้อย่างแท้จริงนะเพราะฉะนั้นท่านใดที่ติดตามเราไว้ในมีโอกาสหยิบเงินแสนเงินล้านแน่นอนท่านใดที่ติดตามเราไว้มีเงินใช้ทุกวันแน่นอนเพราะวิธีของเราคือแนะนำท่านให้หาเงินจากดวงดาวนะอันนี้สำคัญนะเน้นย้ำตรงว่าให้หาเงินจากดวงดาวนะอันนี้คือตรงนี้การหาเงินก็เป็นสิ่งที่ทุกคนล่ะครับที่เกิดมาในโลกนี้ต้องเป็นคนที่หาเงินแต่จะหาเงินแบบไหนอะนะบางคนก็มีวิธีการที่แตกต่างกันมากมายนะในการหาเงินแต่ของเราเนี่ยคือผมผมแนวทางของเราช่องเราคือหาเงินจากดวงดาวใช่ไหมให้ดาวทำงานแล้วเราได้เงินสุดยอดจริงๆนะการที่เราจะหาเงินได้จากดวงดาวการที่เราจะให้ดาวทำงานเราต้องรู้ใช่ไหมรู้เขารู้เรา รู้ดวงดาวรู้จังหวะรู้วิถีรู้ความเป็นไปรู้การโคจรรู้ต่างๆนานาเหล่านี้เราต้องเรียนรู้ครับนะเพราะฉะนั้นการที่เราจะหาเงินจากอะไรก็แล้วแต่เราต้องเรียนรู้นะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะเพราะนั้นก็คือถ้าเราเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้เราอยากจะหาเงินได้จริงๆเรามีแนวทางแบบนี้ปุ๊บจักรวาลจะเข้าใจเรานะภาษาที่จักรวาลรับรู้อยู่อย่างเดียวคือภาษาของจักรวาลเนี่ยมันมีอยู่ภาษาเดียวนะทั่วโลกเหมือนกันหมดพูดภาษาเดียวกันหมดภาษานี้ไม่ว่าจะท่านอยู่ที่ไหนประเทศอะไรก็แล้วแต่พูดออกมาท่านรู้หมด มันเป็นภาษาจักรวาลจริงๆนะภาษาจักรวาลจริงๆที่ท่านจะเข้าใจถ้าท่านเข้าใจภาษาจักรวาลแล้วนะท่านจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนภาษาจักรวาลมีอยู่คำเดียวครับนะคำเดียวเลยมีอยู่ภาษาเดียวเลยคือเรื่องของอารมณ์นะอารมณ์นี่เป็นภาษาจักรวาลนะตื่นเช้ามาท่านใช้อารมณ์อะไรล่ะอารมณ์ดีหรืออารมณ์ไม่ดีถ้าอารมณ์ไม่ดีก็ภาษาไม่ดีแหละ <laughs> แล้วภาษาไม่ดีจักรวาลจะเข้าใจตื่นเช้ามาโอ้ยบ่นจังเลยเงินก็ไม่มีโน่นก็ไม่มีจะกินอะไรว่าอะไรอะไรต่างๆนะนะอ่าทีนี้จักรวาลจะเข้าใจท่านไงว่าอ๋อ เองไม่อยากมีตังค์ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมล่ะภาษาจักรวาลก็จะมอบความวุ่นวายให้กับท่านอ่ะ ใช่ไหมถ้าตื่นเช้ามาโอ้ยขอบคุณกระเป๋าตังค์ท่านที่รักษาเงินไว้จะเป็นปึกเป็นแผ่นเลยโอ้ยขอบคุณนะวันนี้ฉันจะเดินไปตรงนี้ก็ได้ได้กินฉันจะเดินไปตรงนั้นก็ได้กินโอ้ยขอบคุณอ่าไลน์แมน <laughs> ขอบคุณแพนด้า <laughs> ที่ส่งมาถึงฉันเลยบ้านฉันเลยหน้าประตูบ้านเลยฉันไม่ต้องทำอะไรโอ้ยขอบคุณมากๆจักรวาลจะเข้าใจท่านโอ้ท่านอารมณ์ดีเพราะตรงนั้นมันจะส่งมาเลยนะอันนี้เรื่องจริงครับอันนี้เรื่องจริงนะ เรื่องจริงเลยมันจะมันจะอะไรท่านนึกอะไรขึ้นมาได้หรืออะไรท่านมาได้มันจะเป็นตามที่ปรารถนาเลยเพราะจักรวาลจะเข้าใจท่านจะมอบสิ่งที่ท่านปรารถนานะให้ท่านทันทีเลยนะอันนี้ก็เรียกเป็นภาษาจักรวาลนะเพราะฉะนั้นข้างในท่านเป็นยังไงข้างนอกท่านจะเป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะก็อย่าลืมนะครับในแนวทางการหาเงินจากดวงดาววันที่สิบสามตุลาเนี่ยเราจะไปเจอกันแบบ pre-course สิบสองท่านนะสิบสองท่านตอนนี้ก็มาแล้วประมาณสักเจ็ดท่านนะนะเจ็ดท่านแปดท่านนี่แหละก็ขาดประมาณห้าท่านนะห้าท่านสี่ท่านนะเพราะฉะนั้นก็รีบๆหน่อยนะวันที่สิบสามตุลานะวันอาทิตย์ที่สิบสามตุลาเราจะไปแล้วก็ไปวิเคราะห์เจาะกันแล้วไปมองหาแนวทางเอ้ยวันที่สิบหกตุลาเนี่ยดาวใดจะทำงานแล้วก็เข้ามุมไหนดาวเข้ามุมไหนอะไรต่างๆนะผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะผมทำไว้เรียบร้อยแล้วจะไปสื่อสารให้ท่านได้รับรู้ตรงนี้โอ้โหอันนี้สุดยอดมากใครได้ไปตรงนี้ถือว่าสุดยอดมากอันนี้ก็เรียกว่าเป็น pre-course สิบสองท่านเท่านั้นเองนะสิบสองท่านตอนนี้ก็มาเจ็ดแล้วเหลือห้า นะมาเจ็ดแล้วเหลือห้าท่านใดที่จะไปก็รีบๆนะครับรีบๆหน่อยผมจะได้จัดการแล้วก็จะได้ไปสถานที่ก็จะได้จัดสถานที่เตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรไปให้ท่านได้รับรู้กันส่วนท่านใดที่อยู่ต่างประเทศอยากจะไปอยากจะฟังก็ลองติดต่อมาผมจะผ่านทาง <laughs> ช่องทางทางถ่ายทอดสด <laughs> มีเป็นบอกอาจารย์เอาอีกแล้วถ่ายทอดสดอาจารย์จะมีปัญหาเรื่องอุปกรณ์ทุกที <laughs> อย่าพยายามพยายามพยายามนะครับเอาอันนี้ก็เรียกเป็น pre-course สุดยอดนะผมเอาไปแล้ววันที่โอ้โหมันสุดยอดจริงท่านต้องไปเรียนรู้อย่างเมื่อวานที่ผมเข้าไปพูดในช่องใช่ไหมในพรีเมียมรายแล้วก็ใน Rich Group on Year แล้วก็ในอะไรต่างๆที่ท่านสนับสนุนช่องรายการแล้วท่านเข้าไปฟังผมก็แนะนำให้ท่านตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะยาวทำงานตรงนี้ตรงนี้เนี่ยโอ้โหมันทำงานจริงๆท่านไปดูที่เมื่อวานเนี่ยทำจริงๆครับในจุดนั่นแหละท่านเอาตรงนี้ไปท่านเอาตรงนี้ไปทำจริงๆครับไม่มีอะไรที่ไม่ทำเลยครับสี่ก็ทำนะแต่เมื่อวานนี่ เค โอ เอ็น เขาหายไงที่ผมบอกแล้วก็หนีไปอยู่กับโจรนะ <laughs> เราตามไปถึงโจร อยู่โจรเลยเต็มๆเลยนะเราต้องตามเราต้องตามนะครับเพราะเราเชื่อมั่นอ่ะ เค โอ เอ็น เราต้องมีเราต้องเห็นเราต้องเจอนะเพราะฉะนั้นเมื่อวานเนี่ยดาวเจ้าฤกษ์เขาหกกับสี่หกก็มาสี่มันมาไงสี่มาแต่ท่านใดที่อยู่ในดูใน Executive Channel นะที่ผมขึ้นเป็นสาธารณะท่านท่านจะเห็นการแบ่งกลุ่มดาวของผมอะมาเต็มๆเลยฝั่งที่กลุ่มดาวมาทั้งสี่ สามมาทั้งเก้าอะไร มาครบจบขบวนความเลยนะครับมาจริงๆครับมาจริงๆเลยเพราะนั่นคือการแบ่งกลุ่มดาวตรงนั้นท่านจะได้ติดตามได้ทางช่อง Executive Channel ไงแต่เมื่อวานนี้ผมขึ้นเป็นสาธารณะท่านดูนะส่วนท่านใดที่อยากจะดูแบบนั้นอยากจะฟังแบบนั้นอยากจะเข้าใจแบบนั้นนะนั่นจริงๆแล้วมันเป็นช่องสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะสมาชิกเท่านั้นที่จะได้ฟังแบบนั้นแต่เมื่อวานเนี่ยมันอ่าผมไม่ยังไงไม่รู้มันอ่าใส่สมาชิกเข้าไปแล้วมันปรากฏว่ามันไม่มันไม่ขึ้นมันมีอุปสรรคเรื่องบางอย่างอาจจะอีเมลท่านบางอย่างของอีเมลท่านบางท่านอาจจะเสียอาจจะอาจจะพิมพ์ไม่ถูกนะพอพิมพ์ไม่ถูกปุ๊บมันจะไม่เด้งเลยนะมันจะไม่ขึ้นเลยครับมันจะเป็นทางข้างขบวนเลยใส่แล้วไปร้อยคนมันก็จะไม่ขึ้นทั้งร้อยคนแล้วเราจะทำยังไงไปไล่ใหม่ไล่ที่ใหม่ผมก็เลยโอ้ไม่ไล่ละผมก็ขอเป็นสาธารณะแล้ว <laughs> ว่าก็โอ้ขึ้นสาธารณะไปเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นช่องที่ท่านสนับสนุนช่องรายการหรือท่านอยากจะเข้าไปฟังแบบเมื่อวานนี้ Executive Channel นะท่านก็สนับสนุนช่องรายการได้สนับสนุนก็ที่ธนาคารออมสินนะศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ห้า สอง สอง สี่ หกชื่อก็พุทธิพงษ์อินทรหารศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ห้า สอง สอง สี่ หกพุทธิพงษ์อินทรหารสนับสนุนแล้วแต่ท่านพอสนับสนุนเสร็จใช่ไหมท่านก็แจ้งอีเมลท่านไปที่ไลน์ผมแอด ไอ ดี ไลน์ก็เป็น ไอ ดี ไลน์นะแอดด้วย ไอ ดี ไลน์นะแอดไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์นะครับก็เป็นบ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปด B A N M O R D O O หนึ่งเก้าแปดนะบ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดครับแอดไลน์ไปหรือว่าท่านแอดไลน์ไม่ได้ท่านก็โทรไปก่อนก็ได้ศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์นะครับแล้วก็แจ้งความประสงค์ไว้แจ้งแจ้งแจ้งไปเมื่อท่านอ่าก็เรียกว่าเมื่อท่านสนับสนุนช่องรายการแล้วท่านก็แจ้งไปท่านอาจจะได้เข้าไปฟังนะอ่าได้เข้าไปติดตามทางช่อง Executive Channel หรือเข้าไปฟังในกลุ่มอะไรต่างๆที่ผมวิเคราะห์นะการเข้าไปฟังเนี่ยผมถือว่าเป็นการเรียนรู้นะเป็นการศึกษาเป็นการเรียนรู้ในแนวทางหาเงินจากดวงดาวมันหาได้เงินจริงๆครับหาได้จริงๆใครต้องยอมรับใครที่หาได้จริงๆคอมเมนต์มานะ คอมเมนต์ในใต้คลิปผมมาดูก็คือหลายท่านนะที่หาเงินได้อย่างเมื่อวานนี่มีพี่อะไรที่เขาถามอย่างนี้อาจารย์อันนี้มันยังไงมันไงผมก็อธิบายให้ฟังพออธิบายฟังนะอ๋ออ๋อจับได้เลยเมื่อวานก็เต็มเต็มมาทั้งสี่สามมาทั้งอะไรห้ามาครบอะครับคือคือคือในกลุ่มดาวตรงนั้นมาครบแน่นอนแต่การหาเงินจากดวงดาวเรามันจะมีมากกว่านั้นไงมีการมันมันมีเจาะมีใส่มียิงมี <laughs> อะไรต่างๆนานาใช่ไหมส่วนท่านใดที่ประเภทแบบเอาหน้าใจวินมอเตอร์ไซค์อ่ะ <laughs> วินมอเตอร์ไซค์อ่ะเออชอบวินมอเตอร์ไซค์นี่ชอบโอ้ยพี่วินนี่พาเข้าซอกเข้าซอยกูชอบ <laughs> ระวังเถอะพี่วินจะทิ้ง <laughs> พี่วินนี่ชอบตึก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 พี่วินเดี๋ยวพี่เพชรเขาจะเก่งเรื่องวินนะพี่วินชอบพี่วินนะชอบพี่วินชอบพี่วินพี่วินพาเขาซอกเข้ามุมเข้าซอกเข้ามุมโอ้ยเมื่อวินเมื่อวานเมื่อวานพี่วินพาไปตามยันโจรนะ <laughs> บอกเอานะตามนะหกหนึ่งเนี่ยตามไปดิ มันไปหนีไปไหนหนีเราไปไหนอ่าบางทีเลขเลขมันก็จะมีจิตวิญญาณนะวันนี้มีลาวนะแต่ว่าท่านก็ฟังไปก่อนแล้วกันท่านใดที่ต้องการตัวเลขก็อย่าไปนะครับไม่ต้องมาฟังผมแต่ท่านใดที่ฟังเพื่อความสบายใจเพื่อความสุขของชีวิตก็ฟังไปถ้าฟังแล้วมีความสุขฟังถ้าฟังแล้วมีความหงุดหงิดเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไป <laughs> ตามนั้นนะครับเมื่อวานนี้ก็ตามนี่แหละโอ้ยเมื่อวานนี้เราก็ตาม อ่ามันก็มันก็หนีเรานะดวงดาวท่านอย่าว่าไม่มีจิตวิญญาณนะหนีนะครับท่านเบสนี่ดูที่มาแต่เช้าเลยโอ้ยผมก็จ้องอยู่ตอนบ่ายๆของผมนี่แหละแม่น้ำสามสายที่ <laughs> ฮานอยฮอยอันตปาดานังเนี่ยตัวเอสของผมเนี่ยผมก็ตามอยู่เนี่ยโอ้ยผมหายไปไหนวะเนี่ยลองแต่ว่าผมก็รู้แกวนะเพราะเขาว่าแต่เช้าแล้วพี่เบสก็ทำงานแต่เช้าแล้วเนี่ยสิบสองเบสก็ทำงานแต่เช้าแล้วบ่ายๆผมก็ไม่ค่อยนั่นแล้วครับเรารู้แล้วผมไม่มาแล้วผมก็ใส่เต็มเต็มเลยว่าว่าเนี่ยแหละมาแน่ๆรอบท้ายจัดเต็มเต็มหนึ่งเจ็ดโอ้ยมาเจ็ดสามมันหกกับหนึ่งผมไปไหนวะเนี่ย นะ เค โอ เอ็น ผมไม่ไปไหนมาตามเลยดิพี่วินมาตามหน่อย <laughs> จัดไปดันดาวโจรเลยว่าเต็มเต็มเลยมีคนได้ดาวโจรเต็มเต็มเลยหกหนึ่งเนี่ยไหมอ้าวบางคนก็ไม่ไหวไงพี่วินเขาก็นอนแล้วหมดแรง <laughs> โอ้ยไปเรียกวินมาผมนอนแล้วครับไม่มาแล้วไม่ตามไม่ตามก็อดเลยเพราะเขาหนีดวงดาวเขาจะหนีเรานะหนีไปโน่นหนีไปนี่มันหนูครับซอกแซกไป <laughs> ตามไปตรงนี้แต่ออกตรงนี้ตรงนี้รูโน่นรูนี่นะก็หนีเราสุดท้ายไปอยู่กับกูอยู่กับโจรนี่แหละวะมึงจะไม่ได้ตามกูถูก <laughs> แต่ที่ไหนได้เจอเราตามยันโจรเลยวะล่ะโอ้ยจุยโจรก็บอกโอ้ยมึงตามยันนี่เลยวะเอาเอาเอากูคืนมึงไปหกหนึ่งเต็มเต็ม <laughs> เห็นไหมเนี่ยมันเป็นอย่างจริงๆดวงดาวมีจิตวิญญาณครับทุกอย่างมีจิตวิญญาณเพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้เขาต้องเรียนรู้เขาเรียนรู้ความรู้สึกเรียนรู้วิถีเขาเรียนรู้แนวทางเขาเรียนรู้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหท่านสุดยอดมาก เอ้า อย่างเมื่อวานเนี่ยท่านดูสิครับว่าหนึ่งกับหกอ่ะใช่ไหมหนึ่งกับหกรวมกันเป็นเลขอะไรครับหนึ่งกับหกรวมกันเป็นเลขเจ็ดเจ็ดก็คือโจร <laughs> ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นนี่คือเรียนรู้ที่ลึกซึ้งเข้าไปในเรื่องของวิธีการเหมือนเขาที่เอาของฮานอยมาให้ท่านดูเวียดนามประเทศเวียดนามให้ท่านดูท่านจะหาเงินจากเวียดนามใช่ไหมท่านจะหาเงินจากเวียดนามเวียดนามจะทำให้เราร่ำรวยเวียดนามจะทำให้เราประสบความสำเร็จเวียดนามจะทำให้เรามีความสุขจากการหาเงินจากดวงดาวเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านต้องศึกษาเวียดนามประเทศเขาเป็นอะไรตัว เอส ตัว เอส หมายถึงอะไรอะไรต่างๆนานาความรู้สึกยังไงเนี่ยท่านต้องใส่เข้าไปตรงนี้พอใส่เข้าไปตรงนี้มันจะมีมันจะสิ่งที่จักรวาลก็จะมอบความสำเร็จให้ตรงนั้นเพราะท่านความรู้สึกนะคือพูดด้วยพูดด้วยภาษาแห่งความรู้สึกนะในความรู้สึกคืออารมณ์พูดด้วยอารมณ์คือเราพูดด้วยภาษาแห่งความรู้สึกนะครับ นะแล้วก็บอกเข้าไปแล้วเขาจะมอบความที่ท่านความรู้สึกท่านอ่ะให้ประสบความสำเร็จได้เพราะภาษาจักรวาลมันจะเป็นความรู้สึกของท่านแล้วความรู้สึกของท่านมันจะส่งออกเป็นคลื่นคลื่นมันจะเป็นสัญลักษณ์คือไวเบอร์นะไวเบอร์คือแรงสั่นสะเทือน พอแรงสั่นสะเทือนไปก็จักรวาลก็จะรับรู้รับรู้ก็จะส่งแรงสั่นสะเทือนกลับมาหาท่านเหมือนกับอะไรครับเหมือนเหมือนคลื่นอ่ะเหมือนคลื่นท่านดูแล้วคลื่นมันกระทบฝั่งท่านดูไหมเวลาท่านดูคลื่นกระทบฝั่งอ่ะพอท่านท่านมีอันนี้เป็นฝั่งเป็นกำแพงใช่ไหมแล้วท่านอยู่ตรงเนี้ยท่านตีคลื่นใหญ่ๆตรงเนี้ยตรงเอาเรือขย่มคลื่นตุ้มตรงเนี้ยคลื่นมันก็จะออกจากเรือท่านไปตึ้ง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 พอพอไปถึงกำแพงเขื่อนใช่ไหมมันก็กระแทกเขื่อนปุ๊บแล้วมันจะย้อนกลับมาหาท่านแหละแต่เนี้ยถ้าท่านไม่หนีปุ๊บตรงนั้นเรือท่านอาจจะล่มได้มันสะท้อนกลับก็เรื่องนี้แรงสั่นสะเทือนพอไปปุ๊บท่านปรารถนาสิ่งใดปุ๊บอย่างแรงกล้าไปปุ๊บมันก็จะแทกกลับมาพอไปกระทบกับกำแพงมือไปทบกับพลังจักรวาลปุ๊บพลังจักรวาลก็จะส่งคลื่นความปรารถนาอย่างแรงกล้ามาสู่ท่านและท่านจะประสบความสำเร็จนั่นคือเรื่องของอารมณ์ล้วนๆข้างในท่านเองข้างนอกท่านเป็นอย่างนั้นแน่นอนนะครับเอ้ากลับมาตรงนี้วันนี้มีลาวนะวันนี้มีลาวเอาว่าไปตามนี้นะอย่าลืมนะครับงานสัมมนาพารวยงานใหญ่นะเดือนกุมภาพันธ์ปีหกแปดนะถือว่าเป็นงานที่ใหญ่มากๆแล้วก็เป็นงานที่สำคัญมากๆแล้วก็เป็นงานที่ท่านจะได้เข้าใจในวิถีของดวงดาวแนวทางของดวงดาวแนวทางหาเงินจากดวงดาวแนวทางอะไรต่างๆนานาเหล่านี้และความรู้ต่างๆผมจะไปใส่ไว้ตรงนั้นพร้อมกับวิธีการต่างๆที่จะทำให้ท่านได้เงินจากดวงดาวพร้อมวิธีที่จะเราสั่งดาวให้ดาวทำงานแล้วเราได้เงินนั่นคืออ่ากุมภาพันธ์นะปีหกแปดนะท่านก็จองไปสี่สิบห้าท่านเท่านั้นเองนะสี่สิบห้าท่านเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นท่านก็จองจำรองที่นั่งไปก่อนนะครับศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์นะครับในงานสัมมนาใหญ่ส่วนวันที่สิบสามตุลาคมเนี่ยจะถึงอาทิตย์หน้าเนี่ยนะอันนี้ก็เรียกเป็น pre-course สิบสองท่านเท่านั้นเองนะครับท่านก็รีบๆหน่อยเหลือห้าท่านนะตอนนี้เหลือห้าท่านแล้วท่านจองไม่ได้ประมาณนั้นนะครับตามนี้นะเอาว่านไปตามนั้นก็ว่าไปตามนี้แหละนะผมก็พูดให้ท่านได้รับทราบตามนี้ก็แจ้งความประสงค์ไปถ้าเพื่อนอยากแจ้งความประสงค์มา ท่านจะไปกับเราท่านจะไป pre-course กับเราก็สุดยอดมากๆนะสุดยอดนะไปกินกาแฟไปจิบกาแฟแลดาวเก้าหยิบล้านกับเราสิบสามตุลาคมพาท่านรวยนะไปไปสิบสองท่านสิบสองท่านเหลือห้านะเหลือห้าท่านเอาตามนั้นเลยนะครับเอาว่าไปตามนี้นะเอานี่ก็กลับมาดูวันนี้ไหนไปไหนนะกลับมานี่ก่อนแล้วกันนะกลับมานี่เลย <laughs> วันนี้มีลาววันนี้มีลาวอ่าที่ผมพูดไปก็ว่าตามอ่ะกลับมาดูหน้านี้เลยดูสาย relate ของฮานอยฮานสปาดานังก่อนนะสาย relate นี่สำคัญนะตัว merge ก็ถือว่าสำคัญครับเมื่อวานนะ merge สี่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมคิดว่า merge สี่วันนี้ merge หกนะอันนี้ merge หกนะแต่รอบ merge เนี่ยท่านอย่าลืมนะ แอล โอ ดี เนี่ยมันรอบนี้มันจะอยู่ผมทำได้รอบ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะอ่ามันก็จะ แอล โอ ดี มันสองหนึ่งหกแล้วก็ merge หกนะแต่รอบอื่นจะ merge หกหรือเปล่าไม่รู้นะท่านต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยแต่รอบนี้ merge หกแต่ว่ามันก็สามารถมาได้ทุกที่ทุกรอบได้เหมือนกันแต่ว่าตรงจริงหลักๆของมันนะคือตรงนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะวันนี้ท่านไม่คิดอะไรไม่อะไรมันก็จะจัดหกแปดไปประมาณนั้นเพราะว่าเราเจอเจ็ดเจอแปดเจอเก้าเจอห้าเจอศูนย์เจอแปดสองครั้งนะเจออะไรอ่ะเจอแปดสองครั้งอ่ะเจอแปดสองครั้งก็หกแปดอ่ะก็จัดไปเต็มเต็มมาหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> จัดไปนะในสายรีเลทสายรีเลทไม่ใช่จะมาตามนี้นะอาจจะมาแปดเก้าห้าศูนย์สี่แปดอย่างนี้ก็ได้นะครับหกสี่แปดเนี่ยหกแปดเก้าอย่างนี้ก็ได้นะครับหกห้าศูนย์นี้ก็ได้นะครับเพราะมันเบิดหกไงนะตามนี้ก็ได้หรือจะมาหกแปดอย่างนี้ก็ได้นะสายรีเลทเป็นอย่างนั้นท่านต้องเข้าศึกษาเรียนรู้ด้วยสายรีเลทนะอ้าวไปดูสาย วิเคราะห์เจาะจากระบบนะเมื่อวานในวิเคราะห์เจาะจากระบบนี่โอ้เมื่อวานในเคเเราหายไงแต่ว่าดาวเจ้าเลิกเราเมื่อวานก็ยังทำงานนะหกกับสี่ไงสี่ทำงานเมื่อวานในสี่ทำงานถ้าท่านไปดูใน Executive Channel ที่ผมขึ้นให้ท่านดูนะท่านได้แน่นอนเลยโดนยึดเอาสี่อะหกกับสี่ไงสี่อยู่กลุ่มไหนล่ะท่านก็วางสี่กลุ่มนั้นเลยแต่ผมไม่วางหกสี่ไง <laughs> จัดหกสี่เต็มๆกันแต่ว่ามาสามสี่ไงเห็นไหมล่ะเอออย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอาดาวเจ้าเลิกไปยิงกับตัวกลุ่มดาวเมื่อวานนะก็มีมันก็มีสี่สี่อย่างเดียวท่านก็จัดสี่ไปสี่สามสี่หกอะไรสี่อะไรก็ได้สี่เจ็ดสี่เก้าใช่ไหมอ่าก็ตามนั้นเลยนะครับเขามาตามนั้นเป๊ะๆเลยนะแต่วันนี้ก็เหมือนกันถ้าให้เข้าไปถ้าจะเข้าไปฟังใน Executive Channel เหมือนเมื่อวานที่ผมขึ้นสาธารณะไปนั่นมันจะเป็นช่องเฉพาะสมาชิกไงท่านสนับสนุนช่องรายการก็สนับสนุนไปแล้วเสร็จแล้วธนาคารออมสินนะศูนย์สองศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์ สามห้าสอง สองสี่หกพุทธิพงศ์อินทรหารเสร็จแล้วก็ท่านแจ้งอีเมลท่านไปที่ไลน์ผมนะไลน์ก็ add ไลน์เป็น ไอ ดี ไลน์นะบ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดแล้วก็แจ้งอีเมลท่านไปท่านจะได้เข้าไป ติดตามชมทางช่อง Executive Channel เพราะท่านจะไปเพราะช่องนั้นเป็นช่องเฉพาะสมาชิก <laughs> สมาชิก <laughs> พูดไวจ้าจะพูดไวทำไมก็ต้องพูดไวนะเพราะว่ามันเวลามันจำกัดเราพูดเยอะมันก็ขนาดพูดไวขนาดนี้ยังใช้เวลาเยอะถ้าเกิดพูดช้าๆนี่โอ้ยตัวเลขถ้าไม่ได้เรากูหนีดีกว่านอนแล้วอาจารย์ <laughs> กูนอนแล้วกูไม่ฟังมึงแล้วแต่แต่อย่างที่ผมว่านะครับว่า ถ้าหากว่าท่านเฉพาะท่านเฉพาะต้องการจะเฉพาะเจาะจงตัวเลข <laughs> ท่านก็ไปฟังในเฉพาะเจาะจงตัวเลขไงแต่ผมพูดทั้งว่าตั้งอารมณ์ให้ท่านก่อนอารมณ์ท่านจะได้ดีอารมณ์ท่านจะได้งามอารมณ์ดีอารมณ์งามทุกอย่างมันจะดีงามสำหรับชีวิตเราหมดเลยนะครับอ้าวตามนั้นนะอันนี้สายรีเลทเอ้ยสายสายหวานไม่ใช่สายรีเลทแล้วตอนนี้ <laughs> ผมมาก อ่าก็หกกับเจ็ดนะหกกับเจ็ดหกกับเจ็ดนี่เป็นดาวเจ้าฤกษ์นะหกกับเจ็ดเป็นดาวเจ้าฤกษ์นะหกกับเจ็ดเป็นดาวเจ้าฤกษ์ก็เจออะไรอ่ะ อันนี้มัน อ่าก็หกกับเจ็ดเป็นดาวเจ้าฤกษ์ก็เจออะไรครับมันก็จะเจอเจอแต่หกอ่ะเจ็ดไม่เจอครับเจอแต่หกเจ็ดไม่เจอนะ นะใช่ไหมล่ะเออเจอแต่เจอแต่เจอเจอแต่หกอ่ะเจ็ดไม่เจอครับเนี่ยนะก็ถ้าจัดตามระบบก็ไม่มีอะไรของของถ้าถ้าจึงนี่มันหกกับหนึ่งในเจอหกนะเขาเรียกว่าเจอหกระหว่างหกกับหนึ่งทำให้เราได้ตังค์ไงแล้วก็ดาวเจ้าฤกษ์หกกับเจ็ดมันก็เจอหกครับหกก็มีอะไรก็จัดก็จัดไปติดติดหกอ่ะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าตามระบบผมก็วางไว้ตามนี้ก็คือหนึ่งแปดหกเก้าหกแปดแล้วก็หนึ่งเก้าแต่ถ้าท่านเอาหกนะเพราะว่าหกเป็นดาวเจ้าฤกษ์ใช่ไหมก็มีแค่สองตัวมาหรือเปล่าหกเก้าหกแปดมาหรือเปล่าเออหกแปดนะไปเจอเบสด้วยนะลองดูด้วยว่าเจอเบสหรือเปล่านะถ้าเจอเบสก็จัดเต็ม <laughs> จัดเต็มอีกแล้วอาจารย์ได้จะเต็มนะจะเต็มหกแปดนี่ไปได้ยันลาวนะครับไปได้ยันลาวนะหกแปดทำไปเล่นไปนะมีโอกาสมีโอกาสสูงนะอันนี้คือสายวิเคราะห์เจาะจากระบบนะถ้ามาตามระบบก็ตามนี้เลยครับผมวางไว้ตามนี้แต่วันเนี้ย เค โอ เอ็น เขาก็หกกับหนึ่ง นะ อาร์ เอ เขาก็หกกับหนึ่งวันนี้จะมาชดเชยเมื่อวานนี้ไหมล่ะมาเต็มเต็มไหมล่ะหกหกหนึ่งหนึ่งเนี่ย <laughs> หรือหกหนึ่งถ้าจัดตามระบบจะมีแค่นี้นะหกหกหนึ่งหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งแค่นี้นะครับถ้าจัดตามระบบเพราะว่าเขาชนกันไงระหว่าง เค เอ และ อาร์ เอส หกหนึ่งเหมือนหกหนึ่งเหมือนกันไงแต่ผมก็เอาไปจัดตามนี้ครับอ่าหนึ่งแปดอ่าหกแปดหนึ่งเก้าหกเก้าประมาณนี้นะครับก็ก็วางไว้ตามนี้นี่คือวิเคราะห์เจาะจากระบบนะของฮานอยฮานสปาดานางเอาไปเล่าเลยครับไปเล่าเลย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 ครับไปเล่าเลยไปเลยเลยแล้วพี่น้องชาวลาวนี่จัดโลดคราวที่แล้วก็จัดสามหกเด้อจัดโลดสามหกสามหกจัดเต็ม เอาไปดูสายรีเลย์ของเรา สายรีเลย์ของเราเจอหนึ่งครับเจอหนึ่งนะสายรีเลย์ของเรานี่เจอหนึ่งครับเนี่ยเมื่อหนึ่งเมื่อหนึ่งก็เอา เค เอ็น ก็หกหนึ่งสองก็เจอหนึ่งหนึ่งอะไรเลยหนึ่งห้าไหมล่ะเออจัดเต็มเลยหนึ่งห้าหนึ่งหกเอามาตอนนี้ก็จะจะหนึ่งหกไหมเมื่อวานหนึ่งหกไปอยู่กับโจรวันนี้ไปอยู่กับลาว <laughs> ตามนั้นละกันเมื่อหนึ่งอะครับไม่รู้จะอะไรหนึ่งหนึ่งไหมล่ะเออตามนั้นนะแต่ว่าลาววันนี้ถ้าเราดูจากตารางตรงนี้นะดูจากตารางดวงดาวตรงนี้เราจะเห็นว่าสี่เจ็ดสองเนี่ยเป็นดาวอ่า วี อาร์ นะ เนี่ยครับสี่เจ็ดสองเนี่ยเป็น วี อาร์ เป็น วี อาร์ ครับสี่เจ็ดสองเนี่ยเป็น วี อาร์ เพราะสี่กับสองเป็น วี อาร์ ทั้งก็มีอะไรถ้าเกิดหนึ่งตรงนั้นมันมาก็ก็ต้องไม่มีอะไรหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งสองหรือเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งนี้ก็ได้นะครับเอาหกกับเจ็ดยังเป็นดาวเจ้าฤกษ์เหมือนเดิมนะหกกับเจ็ดเป็นดาวเจ้าฤกษ์นะอันนี้หกกับเจ็ดเป็นดาวเจ้าฤกษ์ในสายหวานลาวเจอเจ็ดนะเมื่อกี้เจอหกอันนี้เจอเจ็ดนะถ้าก็จัดไปดิเจ็ดอะไรอ่ะ <laughs> เจ็ดอะไรอ่ะ <laughs> พูดได้ดีนะเจ็ดอะไรเออเจ็ดเจ็ดไหมล่ะหนึ่งเจ็ดเจ็ดก็ใส่ได้อันนี้คือสายวิเคราะห์เจาะจากเราก็เหมือนเดิมนะถ้าวิเคราะห์เจาะจากตะวันถ้าของเราก็เหมือนกันเขาวางหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหกแปดหกเก้าเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นหกแปดนี่ใจไปได้ยันลาวนะก็ถือว่ามีมีแรงมีแรงนะแปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกแปดนี่ก็ถือว่าโอเคตามนี้อันนี้คือวิเคราะห์เจาะจากระบบของเรานะส่วนท่านใดที่อยากจะไปแบ่งกลุ่มลาวไปเจาะไปอะไรต่างๆก็ติดตามได้ทาง Executive Channel นะก็เป็นสมาชิกไปครับส่วนสูตรลาวสูตรลาวซิมลาวนี่โอ้โหพลาดไม่ได้ซิมลาวท่านต้องมีนะ ซิมลาวนี่ท่านต้องมีจริงๆครับซิมลาวไม่มีไม่ได้โทรเลยอยากรวยต้องโทรเลยเนี่ยซิมลาวเนี่ยครับห้าสี่สามสอง ห้าสี่สามสองเนี่ยซิมลาวเนี่ยโทรเลยเนี่ยครับห้าสี่สามสองเนี่ยโทรโลดโทรโลดเนี่ย <laughs> โทรโลดโทรโลดเออคราวที่แล้วก็จัดโลดจัดโลดเนี่ยสามหกเป็นไงล่ะคราวที่แล้วจัดโลดจัดโลดเนี่ยเออเห็นไหมแต่คราวนี้มันจัดโลดไม่มีเนี่ยวันนี้จัดโลดไม่มีเพราะแต่วันนี้มันหกหกกับหนึ่งหกกับหนึ่งอะ ถ้าจัดโลกอะหกหกหนึ่งหนึ่งอะเออถ้าตามนั้นเพราะว่ามันเจอกันไง เค เอ และ อาร์ เอส มันเจอกันหกหกหนึ่งหนึ่งเนี่ยหกหกหนึ่งหนึ่งเป็นได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีซิมไงถ้าถ้าเราจัดหกหกเนี่ยก็ไม่มีซิมเนี่ยซิมมันห้าสี่สามสองแล้วก็หนึ่งหนึ่งก็ไม่มีซิมถ้าแต่ว่าถ้าถ้าจัดหกหกใช่ไหมก็ต้องห้าหกหกสี่หกสามหกหกสองหกหกเงี้ยแล้วก็หนึ่งหกหกอ่าอ่าไม่ใช่ถ้าหนึ่งก็ห้าหนึ่งหนึ่งอ่าห้าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยถ้าท่านจัดหนึ่งหนึ่งหกหกอะนะหนึ่งหนึ่งหกตาม เค เอ็น ไง เค เอ็น ไงมันเจอกันพอดีไงถ้าจัดอย่างนี้นะถ้าจัดอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไปแต่ถ้าท่านดูในสูตรท่านดูดิครับสูตรในสูตรตรงนี้ห้าสี่สามสองต้องมีห้าสี่สามสองไปเจอสามตรงนี้เห็นไหมเจอสามตรงตรงในกลุ่มแยกกลุ่มนี่นะถ้าเจอสามตรงนี้ครับท่านก็มาจัดตรงนี้สามหนึ่งสามสองสามสี่สามห้าสามหกสามเก้าสามศูนย์ก็เยอะหน่อยนะครับก็เยอะหน่อยถ้าก็เต็งไปที่สามเก้าก็ได้หรือสามสองก็ได้สามสี่ก็ได้เพราะว่าสองกับสี่เป็น เอ อาร์ ไง สองไม่ใช่เป็น เอ อาร์ สองกับสี่เป็น วี อาร์ นะสองกับสี่เป็น วี อาร์ นะสองกับสี่เป็น วี อาร์ อันนี้ถ้าจะถ้าสามมันเจอนะถ้าเกิดสามไม่มาล่ะสามไม่มาไม่เจมีเจ็ดกับแปดเจ็ดกับแปดก็เจอกันตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเจ็ดกับแปดก็เจอกันตรงนี้ครับเนี่ยนะเจ็ดกับแปดก็เจอกันตรงนี้ก็มีแค่ตรงนี้ก็มีแค่แปดห้า นะแปดสี่แปดสอง เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดสองทีนี้บังเอิญว่าเจ็ดสี่สองเนี่ยเขาเป็น วี อาร์ เขาจะมาคู่กันไม่รู้จะมาสามตัวเลยไม่แน่แต่โดยปกติแล้ว วี อาร์ เขาไม่เข้ามาคู่กันให้ตัวใดตัวหนึ่งมาถ้าตัวใดตัวหนึ่งมาถ้าก็จัดแปดมันก็มีแค่แปดสี่แปดสองใช่ไหมอ่ามีแปดสี่แปดสองเพราะเรายิงกับ วี อาร์ ไง วี อาร์ สี่กับสองก็แปดสี่แปดสองอ่าตามนั้นเลยอ่าก็ตามนี้นะถ้าวิเคราะห์ก็ตามนี้แหละลักษณะตามนี้นะถ้ามันจะมาตามนี้นะเอาแปดก็เข้าเกณฑ์อยู่นะเราอ่านไปตามนั้นก็ว่าไปตามนี้แหละผมก็ว่าไปตามนั้นนะห้าแปดก็ได้ถ้าทะเลห้าแปดแล้วก็ว่ากันไปตามนี้นะนี่คือลักษณะตรงนี้นะเจ็ดกับแปดมันเจอกันนะตรงนี้นะตามสูตรนะครับเอาสูตรไปยิงกับดาวนะเอาสูตรไปยิงกับดาวครับเอาสูตรไปยิงกับดาวแต่ถ้าเกิดว่า เฮ้ยท่านแปดสี่ตรงนี้แปดสี่นะถ้าเกิดว่าเอาแปดตรงนี้ที่มันชนตรงนี้แปดกับเจ็ดอะแปดสี่เจ็ดสี่เนี่ยถือว่ามันเป็น วี อาร์ ทั้งคู่เราก็เอาแค่สี่เพราะแปดสี่ปุ๊บสี่เป็น วี อาร์ อยู่แล้วสี่เจ็ดสองเนี่ยเป็น วี อาร์ อยู่แล้วใช่ไหมก็แปดสี่พอแปดสี่ปุ๊บท่านก็เอา เอ อาร์ มายิงขึ้นหนึ่งแปดสี่ครับหนึ่งหนึ่งแปดสี่อย่างนี้ก็ได้เห็นไหมครับอ่าหนึ่งหนึ่งแปดสี่ก็ได้แล้วดาวเจ้าฤกษ์เข้าอะไรอ่ะหกกับเจ็ดหกกับเจ็ดท่านก็จะเอาหกหกหนึ่งหกหนึ่งสี่แปดอย่างนี้ก็ได้หกหนึ่งแปดสี่อย่างนี้ก็ได้นะหรือท่านจะเอาเอ่อเจ็ดหนึ่งแปดสี่อย่างนี้ก็ได้เพราะว่าดาวเจ้าฤกษ์เขาเจ็ดกับหกนะใช่ไหมเจ็ดกับหกนะแต่ว่าตัวเนี้ยเราแปดกับสี่แต่ถ้าเกิดว่าจะมาแยกกันก็ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าตัว วี อาร์ มาตัวเดียวคือเจ็ดสี่สองมาสี่ตัวเดียวก็ท่านก็เอาหก นะก็หกหนึ่งแปดอย่างเงี้ยหกหนึ่งแปดสี่ใช่ไหมจัดเต็มสี่ตัวแตกสามตัวได้สองตัวมี <laughs> จัดไปตามนี้นะจะว่าตามผมหรือเปล่าอย่าเชื่อผมมากนะผมก็ว่าไปตามวิเคราะห์ตามดวงดาวให้ท่านรู้ตามนี้อ้าวนี่ของฮานอยของลาวของลาวของเราก็แบ่งให้ท่านรับรู้ตรงนี้แต่ทุกอย่างนะที่ผมพูดอยู่ย้ำอยู่เสมอเสมอให้ท่านรับรู้นะครับว่าอ่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความก็เรียกว่าอะไรอ่ะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับอ่าข้างในอ่ะข้างในเราเป็นอย่างไรข้างนอกเราจะเป็นอย่างนั้นความรู้สึกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะอารมณ์สร้างชีวิตไงเขาเรียกว่าจิตมันจะเป็นอ่าสิ่งที่อ่าจิตมันจะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงความเป็นจริงภายนอกถ้าจิตเราเป็นยังไงมันจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านอยากรวยอยากมั่งมีอยากอ่ามีความสุขท่านก็ต้องสร้างความมั่งคั่งสร้างความร่ำรวยสร้างความอารมณ์ดีที่สุดให้ท่านให้เกิดขึ้นในใจท่านก่อนเมื่อมันเกิดขึ้นในใจท่านแล้วก็เริ่มเกิดขึ้นภายในนะมันจะผลักดันไปสู่ความภายนอกอย่างแน่มันจะมันจะผลักดันความสำเร็จไปสู่ภายนอกอย่างแน่นอนนะข้างในเป็นยังไงข้างนอกเป็นอย่างนั้นนะขอให้ทุกท่าน วันนี้มีแต่ความสุขนะเมื่อมีความสุขแล้วก็ส่งแรงปรารถนาไปสู่ความสุขเมื่อท่านมีความสุขได้ความสุขได้สมปรารถนาของท่านในข้างในแล้วนะท่านก็ยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ